สบายดีพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง
โดยพี่น้องสบายดีเด้อ
มาส่งยายคูณพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาส่งแม่ยายคูณนอนนำน้า
มาคิดว่าสิมีไผมาแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง
สาว
มีไผ
นะคะสบายดีเนาะสบายดี
อืม มื้อนี้บ่มีไผเนาะ
มาหมูดูนี่มา
เขายังบ่ทันมา
วาดนะ
ดึกๆจังหน่อยบ่
วาดไม่รู้
เจดำสิมานอนอยู่
เจดำสิมาอยู่
อืม ก็สิประมาณ2-3คนนั่นแหละมานอนเป็นหมู่มื้อนี้ก็
นอนพอได้เป็นหมู่กันพี่น้องเอ้ย
พอได้เป็นหมู่
อืม
แม่คูณกาบ่ได้เห็นมีแต่เจ็บตาโซ่คือกันนั่นละ
โอ้ยคันบักดาวอยู่ก็บ่มีปัญหาดอก
อืม
<laughs> กระเพาะ
ใครก็ได้เนาะ
คันบักดาวอยู่ก็มันก็บ่ได้แบบเย็นปานใดดอก
แม่นอยู่
ให้ของบักดาวบ่อยู่
เห็นได้ไอ้น้อง
คือว่าแล้วจังหน่อยหมอก็มาหมอก็เด้โอ้ยคันหมอดไปบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรก็ มาหากันไปก่อน
ตอนนี้สิ
ตอนนี้
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอก
เดี๋ยวก็ผ่านไปดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นไรอดกันบ่
อดทนพยายามไปนี่แหละ
เนาะ เอาก็จะปากแกจะกินนมลูกจะกินนม
อดทน
เสียไปก็เสียไป คนอยู่ก็ทำใจ
ไปบ่มีแต่เฮาดอกอุ้ย
คิดว่า
ก็สู้ไป
บอย
คิดว่าบ่มีแต่เฮาอยู่พ่อ
เขาเอามาเป็นศพเป็นศพทางเหนือผมเห็นว่าว่าเลย
อืม
คือกันเบิดนั่นแหละ
แล้วก็เพื่อจะทำใจได้ก็หลายเติบอยู่ดอก
หลายเติบอยู่
ว่าง่ายๆ
ยายเอ้ย
อืม
เป็นเคสอื่นแฮ่งก็หนักกว่าเราอีก
ไม่เขาเมื่อบูชากับ
ว้าย
แฮ่งก็โหดกว่านี้
เขาเมื่อบูชากับหลาน
อืม
อันแล้วเสื้อไก่เห็นแม่เฒ่าเด้อแม่เฒ่าจะเข้าไปก็ไปแล้วบ่เป็นตาอยู่ห้วย
ว้ายที่เป็นตา
ออกมาแล้วแม่เห็นมัน
ใจอยากหลุดอยากขาดเขาแล้วเนาะ
นัชชานัชชา มาหาแม่เฒ่าเขามาเขามานำกันน่ะมันไปนั่งเขา
โอ้ย
ไปแล้วมานั่งจังเป็นแต่คือว่าอยู่ละข้างในแอวอยู่
มาแล้วยังวะ
บ่ เอาแนวนั้น
เอา
เราอย่า เจ้าอย่าเมือคนเดียว
จักก็เป็นอะไรมันมาหลุดโอ๊ย
บ่เอาแล้ว อืม
นัชชา
มันเป็นอะไรแม่เฒ่า
โอ้ย
มันบ่เป็นตาอยู่
สินะฮะสิล้มลงคันไดบ่พอลง
กูก็ลูกแม่
ตายออกไปเอาส่งเอาเสือเราใจขาดเลยออกไปเอาส่งเอาเสือโต๊ะคันไดลงเฮาน่ะ
มันบ่เป็นตาอยู่ มันเห็นก็บ่ได้พาสิเป็นตาย้าน
อืม
ฮัก
คือเห็นภาพนุ่งเสื้อนุ่งแพรเคยเห็นอยู่นำกันน่ะนะ
เห็น นั่นแล้วต้น
มัน
เออ
นั้นแล้ว
มูลมัดมันมูลมัด
จนลูกว่าเจ้าคือขึ้นหอดแห้งแท้บอกบุญว่าจะสิตายนำได้บ่มันว่า
ทาง เอาง่ายๆคือ
อืม
วิญญาณยังบ่ทันรับในมือ
คือเห็นเล่านี่ถกลงนะ
แล้วมาคุ
เออเราแหละคุ้มเนาะ
ของบ่เสียใจขาดอยู่บ้านเด้ออกไปเอาเสือเอาส่งให้มา
คุ้มเมียหั้นแหละ อยู่น้ำขางน้ำแอวเมียหั้นแหละ
อืมถือเอาได้เฮาน่ะตะโลดลงมาแต่พุ
ก้อยละเด้ไปแช่น้ำ
เฮาย่างบ่ได้
ของที่เราอันกระวนกระวายนี่ก็เราอยากขึ้นมานี่
อืม
มันบ่ไปน้ำไผ่
ย้านเมียเอาอันผัวใหม่
อ
โอ้ยว่าไปื
ม
เนาะ
เอออยู่นะแม่ลูกอยู่นะแม่
จิตนะประสาทนะ
คิดไปแล้วคิดไปนี่แหละ
คิดไปเอง
คนเฮาสิบ่ใหญ่บ่สูงแล้วเฮ็ดคิดไปเป็นไปแล้ว
แต่ทางนี้นะหักเดียวใจเดียวแท้ๆบ่มีคิดโอ้ย
โอ้ยบ่มีแต่ถอดอก
พอเนาะอยู่บ้านเมื่อเทื่อเราก็อยู่ผู้เดียวเนาะอันว่าผู้เฒ่านะวะเขาไปก็ห่วยคือเราเว้าหั้นแหละ
คือสิเห็นนี่แหละผัว
ห่วยคือสิยืนของโยงเก่งๆนี่แหละ
ต่อไปบ่คือสิเห็นยืนกัน
บ่เป็นตาอยู่เลยได้
ได้ยังมากินเฮ้ยเขาว่า
ซุมเฮายังว่าอยู่หลายคนเนาะ
ย่างมานาเออ
ใจอย่าขาดเด้อ
อยู่ในเรือนอีพ่ออีแม่เสียอยู่ในเรือนกันหลายคน
ตีเข่าตีเข่าใด เขาเจอแล้ว
อยู่นำกันนอนนำกันหลายคนมันก็บ่ได้เป็นหยัง
อันนี้กังเว้นก็ดือแม่แซง แล้วก็เท่านี้แล้วก็นายปิงบัดนี้เขาก็เมื่อกันยังแต่นี้นะ น้องนะ
คิดอยู่ว่าสิย้ายนี่สิบ่ได้เมื่อวะ
บ่
แล้วไผก็ยังบ่
มาเขาก็สิมาอันนั้นก็เมื่อชุมนุมอันนั้นก็มื้อวันอาทิตย์นี่ก็สิตั้งงาน
แล้ว
เอาแล้วไผสิเมื่อจะบ่น่ะ
อันนั้นก็ได้ อ๋อยังอันนั้นไพ่เมียบักจิตอันนี้
บ่ทางว่าเล็กแล้วไผนี่แหละ
เมียพ่อเฒ่านี่บ่ทันมาบ่
ยังเมื่อก็สิเลาะแต่ปูน
แล้วไผนะห้อยปังเมื่อแล้ว
เออสิเลาะแต่ปูนเพื่อเขาสิซุ่มรุมเขากับงานคือกันเอ้ยคนก็บาปเฮ้ยช่องเต่าเขา
มันประสบ
ผัดเอื้อยแม่นะเฮ้ยนั่นก็ได้
เอื้อยแม่บ่
ว่าเอื้อยแม่แล้ว
ชาวหยัง
จะแล้วอีนายหน่ะแดงๆนะ
อืม
หาไปเจอกับเราหาไปจบ
แม่นั่นอันป้าหยังก็ประเภท ป้าเบ่งบ่แม่เขาละไผ
จังหวะ
<laughs> ชื่อเบ่งแน่นอนละไผ
เออเบ้ง
เราก็ฮักกะเสียเนาะผัวเราเสียแต่หึง
ถามละไผ่เจ้าหั่นล่ะละไผ่เจ้าหูอยู่สื่อเราผู้เสียนั่น
ไป
คือผู้เสียนั่นอันป้าเบ้งเนาะ
เราบ่ได้ได้ที่แล้วเนี่ยอันผลแม่เอาเข่าเอาช่วงนะว่าไปโทษที่
เอื้อยเอื้อยแม่
เออ
เอื้อยบ่
เอื้อยแม่เราเอื้อย
เอื้อยแม่เล่า
เออก็
แม่อาป่อง
เออเอื้อยแม่ละไผ
ยายน้ำนั่น
เออเอออยู่ในนำ
ชื่อน้ำนั่น
แต่ขมาขนาดนี้
อืม อันป้านั่นเราเพิ่นได้เสียเด้ออันแม่ละ
โอ้ยแม่
ก็ยังหั่นแหละ
ไผเนาะ
ยา
ผัวเราเสียแต่หึงอันผัวเราก็ไล่ตายคือกัน
<laughs> เว้ายุบไปความย้วมไปอันน้ำมันก็ถึกยาย
ว่าตำหนาตำหลัง
ว่าแม่เฒ่าบ่าวสวงให้เนาะเฮาก็ว่าแม่เฒ่าต้นนั่นแหละ
อันนี้
แม่เท่า
ก็แม่เฒ่าก็เอื้อย
แม่เท่าทวด
เอื้อย
อืม
เอื้อยแล้ว
เอื้อยแม่เอื้อยแม่ละไผปอง
เห็นบ่ละ
อืม
ฮะ
พ่อเฒ่า
มันสิลากผ้าห่มไปใส่เหรอ
เนาะพ่อเฒ่าเสียนี่ซะว่าตายมีแฮงอะเนาะกับบ้านเฮาเอิ้นแม่นบ่
อืม
ตายมีแฮงนะ
ไก่อีหลีเท
หิวนมได้เดี๋ยวนี้น้ำท่านได้เย็น
ไปหา
อยู่เฮ้ยมันกลับ
ไปจากลูกจากเมียไปตายหม้องอื่นโอ้ยว้าว
เกิดได้มันเป็นเนาะไผก็บ่อยากเป็น
เมื่อเบิ่งคลิปก็ไห้อย่าว่าหลายจังได๋ก็ไห้นี่นั่นเออเบิ่งคลิปก็ไห้
โอ้ยเห็นนั่นละน้องไปน่ะหายอยู่ลำลังอยู่เบิดมื้อได้เฮาน่ะมื้อเป็นไปฮอดน่ะ
เองบ่เบิ่งนะเฮ้ยเองน่ะ ของยายเพิ่นผู้ผ่านไปก่อนหมู่เองก็เบิ่งของระบาวผู้ผ่านไปก่อนเฮาก็บ่เบิ่งเฮา
มื้อมันไปน่ะ เบิ่งคลิปแล้วก็หายนอนอยู่ในเตียงหั่นแหล้วผู้เดียวบ่ได้ไปไส
มันจะตามภาพตาเฮาก็บ่อันนั้นเฮาก็ยังพอแห้งแล้ว
บ่เบิ่งหั้นน่ะ
หากตัวเองนี่มันกระเพาะขึ้นมันมาบ่ได้
เฮาบ่เบิ่งเนาะเอื้อน้องบ่เบิ่ง
เราบ่เบิ่งเรา
เบิ่งหาเบิ่งคลิปอะ
เฮาน่ะเบิ่งอยู่เห็นอยู่มือนะ
เห็นเธอหนึ่ง
เบิ่งคลิปไอ้พี่ไอ้เข็มไปน่ะโอ้
แห่
รดน้ำศพหั้นเด้
ยน้องจม
เฮียงกับผัวแพ้พระบาท
อืม
ไอ้เข็มไปรดน้ำศพนะ
กูเบิ่งแล้วกูก็ขึ้นโอ้ยน้ำตาไหลตึ๊ด
เห็นบ่แขน คือยังอ่อน ช่วงคืนคือยังอ่อน
มือกำกับปั้นนี่สิแหละมือกำอยู่
คือยัง
3 ที
งกเข้ามา
เออยังกำอยู่บ่
เออยังกำอยู่บ่ได้แบ้ได้
กำ
รดน้ำศพ
แล้วเขาบ่ทันได้เอาเขาที่ทางเขา
แล้วก็ กระดำอยู่เราหาคนดำแต่เก่าเนาะ
เอามาแต่โรงหมอหั้นเด้เขาก็ต้องมารดน้ำศพก่อนทำพิธีทางเขาเจ้านั้น
เออ
เขาจะสิรดน้ำศพแล้วเขาจะเอาเขาลงเย็นแม่นบ่
อืม
เหยียดคักคือเฮานี่แหละ
จังซั่นได้ไหมเฒ่าเขาเจ้าเฮ็ดน่ะมีเออทางเฮาจะว่าน้ำพร้าวลูบหน้าช่วยหน้าให้ซื่อๆ
เออทางเฮาเนาะ อืม
หากเขาเจ้าบ่ได้รุมนะ
เออ ไห้ซะยายคูณเอ้ยไห้โลดไห้เอาตำสำมุกสำใจจะโลดเออ
เต็มที่โลด
บ่หายเลยอัด
เต็มที่
หันใจใหญ่เอาซื่อๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
คันว่าแล้วนั่นบ่ให้ก็ดีเพราะว่าผู้ไปน่ะสบาย
อืม
อัดเฮานำเฮาอดบ่
บ่ให้มันมาชนคนไทย
มันน่ะ
ได้แต่ตอนน้อง
หัก
บ่ว่าเนาะ
ไปหั่นเด้ค่ะ
หัก
คันว่าอดได้มันอดบ่ได้หากว่าพื้นว่าบ่ให้ก็ดีหั่นนะ
หักมันก็อดบ่ได้เด้อเออ เออ หักส่วนหลายน่ะเวลาไห้เขาก็สิบอกว่าอย่าไห้อย่าไห้มันหักอดบ่ได้จักคนดอกแม่
จนสิสะอื้นผู้ใดอันไห้ ตอนน้องไป
บ่มีไผอด
เฒ่าเออ
แล้ว
เบิ่ง
ดอก
บ่มีไผอดได้จักคนเออ
ตัก
บ่
หากเขาว่า
ใหญ่
กล้าเบิ่ง
อดได้ก็ดี
เบิ่ง
เฮาน่ะ
แต่เนี่ยแนวว่าเนาะ
เออ
เฮาน่ะ
คันอดได้น่ะดีมันหักบ่ได้จักคนเออ
อัน
บ่มีไผดอกว่าสิอดได้นะ
บ่ไห้อยู่ต่อหน้าหมู่ไปไห้อยู่ผู้เดียว
เฮาน่ะมื้อมันสิไปน่ะมันโพสต์น่ะเด้
ก็ใครแน่แบบว่าเฮาก็
อืมอืม
มันหลายคนแล้วก็ไปนำมันเด้
โพสต์รูปพี่อ้ายลงในเฟซเด้
ก็นั่นแหละ
มันก็ใครแด้
เพิ่นหายคือกัน
น้ำตาเราจะมาออกแล้วมาเสร็จลวดก็เลย
ได้ยินอยู่เพิ่นเว้าในคลิปนะว่า
พอ
อืม
อืม
บ่บอยเว้าโอ้ยว่ากูก็ออกคือกันแล้วว่าน้อง
ก็เลยบ่อยากอันนี้
หัก
เบิ่งคู่คลิป
มันสิเฮ็ดให้เราเศร้าหั้นเดะ
หัว
เอื้อยมันสิเฮ็ดให้เราเศร้าเรา
แม่น เช้าเรื่อยช่องมื้อ
คันเราเศร้าแล้วมันสิ
มันก็มาแล้วแหละ
กระเพาะแห้งขึ้นใดกระเพาะ
อ่อนแออืม
อ่อนแอแล้วก็ไหลมาแล้วแหละ
เฮาน่ะแห้งก็ขึ้น อืม
ข่อยก็
ออกแล้ว
แต่
ยัง
มันสิอ่อนแอแล้วมันสิมีแนวแทรกเข้าใจบ่
กลางคืนผู้เฮาได้ยินนั่น ของเฮาเบิ่งคลิปได้เลยคลิป
เราต้องเข้มแข็ง
แข็งแข็งชู
อืม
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 เครียดลงกระเพาะ
เช้าเอ็งไปโจกที่เขาเอ็งก็เอาน้ำมาบุก
อ้าว
แต่กลางคืนพุ่นเฮาขึ้นนั่นแต่
น้องน้องเบิ่ง
มื้อเสียน่ะ
เฮาเห็นชุมโตโทรกันพุ่นเฮาเห็นนั่น
โทรกันนึกก็ถึงหนึ่งน้องกระเพาะเขาจะมาขึ้นบาดนี้
เออคือกันเอื้อยคือกัน
อีเอื้อยกับกระเพาะขึ้น
มันเครียดเด้
เอื้อยคือกันนี่
อี
ต้ม
เขาเอิ้น
เครียดโรค
ยา
ว่าเครียด
เอื้อยเนี่ย
กิน
กระเพาะ
ก็กระเพาะขึ้นคือกัน
เครียดลงกระเพาะ
ขึ้น
อืม
แล้วครับความเครียดนั่น
อืมเครียดลงกระเพาะ
ขึ้นวินหัววินหางย่างบ่ได้เด้อ
อีเอื้อยนั่นกระเพาะขึ้นแล้วมันนอนเจ้าขู่นี่น่ะมื้อนั้นน่ะ
อืม
อันนั้นน่ะมันเป็นแบบ
ออกมาเนาะ
อืม
เดียวกัน
มันดันขึ้น
กับแม่ได้ข่อยคือกันนะ
คือกันละไผ
ขึ้นแล้วได้
มันคันว่าเฮาเครียดแล้วมันดันขึ้นโลดเฮานะเครียดน้อยหนึ่งก็บ่ได้ได้
เครียดลงกระเพาะจะมันเครียด
บ่จักข่อยนั่น
เฮานั่น
กระเพาะเส้นกระเพาะเอ็นได้นะ
บ่จักขี่จักหากเข้าไปแล้วได้สิ
อืม
เครียดแล้วงานนั้นทำบุญตัวเองก็สิเฮ็ดอยู่
ตายแล้วได้ข่อยนะ
อืมก็นั่นแหละ
พี่อ้ายเพิ่นมาตายมันเลยโอ๊ย
จักเป็นหยังแม่นยาแล้ว
มันยังอีเลย
ยังอย่างแล้วก็เลยแบบ มันคิดหยังบ่ออกเลยตอนนั้นมีแต่เครียดอย่างเดียว
พอแล้ว
โอ้ยบางนาเป็นหยังเฮานั่น เห็นแต่มือชุมเพิ่นเสียสีแรกของเฮาบ่ได้นอน
อ่ะคือบ่เห็น คือบ่เห็นไอ้คูณมาแต่
อืม
เฮาเบิ่งคลิป
เอามาแต่วานเนี่ยก็คือบ่เห็น
เขาบอกบ่เบิ่ง
กระเพาะขึ้นอยากตายคือกันเพื่อสิมาแต่ว่านนี่
เขาสิเว้าแนวใด บุญนั่นยัง
จะมื้อนี้โทรหาเฮาว่ามึงสิไปพุ่นอยู่บ่นางไปอยู่จะสิไปหยังจะสิไปส่งบ่เออพุ่นน่ะ
โทรหาหลานโทรหา
อืม อืม
ป้าป้าไอ้เด้ออีว่าถ้ามึงสิออกหาอันไข่แหน่ได้ต้มน้ำร้อนกินเบิดมื้อ
มื้อหมอลำก็สิได้มาเฝ้าลูกชายอยู่ติ
เฮ้ยแกนจะลองคลองเฮ้ย
ทางว่านี่แหละ คันดวนหน้าดวนหลังก็สิได้มานอนนั่นแหละ
ลง
มานอน
ปูสาดนอนเบิ่งแล้วแหล้วบักสิสอยังนอน
นั่นแหละ
นอนอยู่ในกองบุญกูก็สินอนอยู่
ฟัง อืม
พังสิเว้านะโทรหาแล้วบ่สิเอานางเอกอันกระเทยนะบ่มานะ
อืม บ่ฮู้เด้อ
บ่เอาได้เว้าโลดโทรไปเว้าโลดเอาบางออนน้อยโลด นางเอกแต่เก่ามานั่นเราแจกแล้วแล้วแม่มานั่นพ่อมานั่น เอื้อยที่ตามอยู่แจกแล้วแล้ว ลำสี่คืนน่ะมีแต่นางเอกกระเทยตัวนี้นางบางออนนั่น
โอ้ย
บ่ให้เอามาแต่แท้
จักนางเอกไสเพิ่นว่าเอามาแต่เวียงจันทน์
บ่ นางเอกกระเทยเว้าโลดบ่ให้เอามาเด้อว่าสิโลด เว้าโลดเอ้ยผักโพดไปแล้วว่าลูกเอ้ยใครไปล่ำอยู่บ้านหน้าโมงเลยอย่าเอาไปเด้อนางเอกกระเทยนะแม่บ่มัก
เอา
เว้าแล้ว
เอาไปเป็นตัวโกงซื่อ
ให้เอานางบางออนน้อยนั่นเราแจกเขาพอเราแล้วแล้วแม่ว่านั่นอันเอื้อยว่านั่นในเหมือน
อืม
เอื้อยโพดไปแล้วโทรไปตื่มอีกแน่ เอามาแต่แท้ของมันบ่
โทรไปหาเจ้าของวงเพิ่นล่ะ
อืม บ่เอานางเอกกระเทยเด้อว่าสิ
ว่านางเอกนะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาแต่เวียง
ก็อันนั้นแหละนางเอกเป็นสื่อยังสุวดีจะบ่พี่ซังเลย
ไอ้นมตรงเลงอยู่นะปุ๊บเพลงแล้วกูก็ตาม
โอ้โห
มันเลยจังสิเอาให้เบิ่งดอก
อืม
นางเอกอันนี้บ่เอานางเอกกระเทย เป็นแต่มันล่ำอาดเสียงอยากหัดเสียงเป็นผู้หญิง จักสิแม่นยังตั้งแหมบบ่จักหมาบ
อืม
โอ้ตา
แต่ที่แรกไข่แน่เสียงน่ะ ดึกมาบ่ฮู้ว่า2 3กอนไปแล้วกัน
เสียงมันแตก
เออ ขี่อ้ายขี่ <laughs> ลำจะคลิป
<laughs> เจ้คูณ
อืม
อืม
เอากลัว
บัดว่าเฮือได้พี่น้อง
หัว
คันบอกเราเรื่องแล้วหัวพี่น้องเลย
นางเป็น FC หมอวงหมอลำนางมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์
อืม
เขา
อืม
ถ้ามันบ่ปัง
อืม
เขาฟังกะลิเยติตะ
อ๋อ
อืมจื่อได้ฮอดเสียงเขาเลิศ
ว้าย
อืม
ค่ะ
เอาพังตั้งแต่เขามาฮอดก็ไม่ไงเงิ่งนั่น
บ่ได้เรื่องบ่ผ่าน
อืม
พังอันหมอลำอันกระเทยนั่นบ่ให้เอาตัวนี้โทรหาสาวนอนบ่ติด <laughs>
อืม
ใส่สี่คืนแล้วมันไปลำเรียนติดนั่นมีแต่กระเทยตัวนี้
เออว่าผู้อื่นมาบ่ได้เฮาว่าเจ้ามาเพิ่น
สิเว้าโลดแล้ว
สรุปแล้วจับได้อยู่ไก่นะ
เฮา ได้ตัวหนึ่งของครัวอยู่
อีน้อย
พอได้
เอาไปเอามาบ่แม่นผีเด้อขี่
อีน้อย <coughs> เอาได้ตัวหนึ่งเพิ่นก็ยังสิจับอีกอยู่
แล้วไก่ให้ยังอีก บ่
เจ๊เฮ็ดหยังกิน
เฮ็ดไก่กินซะบ่
ไก่เออ
ก็สิเฮ็ดไว้จังหันนำแน่
บ่มีหม้อต้มน้ำร้อนบ่เนาะ
อืม
เฮ้ยนวดอยู่บ่เฮ้ยเบิ่งดู
อันนี้
นี่แหละ
เออนวดเอื้อย
มาต้มเลยนะนะลวกอันนี้
นวด
ได้ไปเฮ็ดนมให้ล้างกับน้ำร้อนลูก
ก็ไม่นะ
แล้วเราอยากต้มยา
อีน้อยนั่น
อันเฮาถามหาอันเมียบ่เฒ่าสวงนะเราเซาเสือมาให้เฮามื้อนี้น่ะเราบอกว่ามาถาเอาเด้อแรงมื้ออื่นสิถือมาให้เราอะ
กิน
โทรหามันบ่ติด
เสื้อข้ามบ่นาง
เออ
แล้วว่าคันข่อยเมื่อย
เพิ่นย่อมข้ามบ่ แล้วไผ
อืมย่อมคาม
โตเท่าใดเนาะ
แล้วก็ ตัวละ600เฮ้ยเขาขาย
โอ้ ยอยากได้เด้ได้สิมีเงิน600เด้เนาะ
แม่ประเทศกับอีแคทไปใส่
มันอยู่เฮือนบ่วะ
บอกแล้วเขาขี่รถออกมากูคิดว่าเขาออกมาขี่
นะ
สิเงิน600เด้อยากได้เสื้อข้ามเด้
มันอยู่สไลเดอร์บ่วะ
อืม
เปิดแล้วได้เสื้อเด้อ
เดี๋ยวๆนี่เพิ่นเอาให้ตั้งแต่หลายปีเลย
แล้วไผน่ะให้
บักอีอยู่ในสไลเดอร์บ่เดี๋ยวนี้
ได้เขาแล้ว
บ่มันบ่
บ่ไข่บ่ได้มา
เบิ่งหั่นแล้วไผ
เพื่อนฉันขายทุกคนอีแม่ก็นอนอาปากสำเงิบอยู่ห่ะ <laughs>
เสือดำคามค่ะ
เฮาสิเอา
หลายปีแล้วอันนี้นะ
เสื้อประเภทขาวนำในดองตัดในดอง
คันเจ้าตัดแล้วให้
ก็จะมีแพร่ก็เอาไปตัดไปแล้วสูบให้ก็ได้
ตัดแล้วให้เราย่อมให้ก็ใครแน่เขาก็เอาบ่แพง200นึงคือว่า
เออ
ยอมนะ เสื้อเราเองบ่แพ้เราเองบ่อัน 600ได้
250แพ้เราเองอันนี้ ของเขาเบิด
<coughs> เฮาสิเอา
โอ้ย
นี่แหละเนาะ
อืม
สิมาอยู่จนจบงานพุ่นแล้วเนาะนี่
ข้ามนะเฮ้ย
อืม
บ่ สิตัด
จบงานไส
ตัดกับคัน
จบงานอัน
คัน 10 โตนะเขาเอา 60 บาท
จบงานยังก็มันสิบ่จบแล้วมื้ออื่น
เพิ่นเมือพุ่นเนาะ
ไปพุ่นอีกแล้ว มันก็สิบ่จบแล้ว
ฮุบพุ่น แล้วพุ่นฮุบพี้
ไปฮุบมา
เจ้าสิเมือแล้วนี่
ใช่
ให้อีร้อนนั่นให้มามื้อวันที่ 28 มาห่อกระตุก
แต่อันเจ๊ดำน่ะสิมานอนอยู่พี้บ่เจ๊ดำ
มาเจ๊ดำจักหน่อยสิออกมา
29 สิเอาหลานซะก่อนนะ
เจ้า
ไปไม่ตา ตามันคือบ่ไปอันเล่นสไลเดอร์ตา
เพิ่นออกมาพี้ มื้ออื่นจะไปเต้นสไลเดอร์
เขาก็สิไปเล่นไฮโล
เสียงตาสิไปเต้นสไลเดอร์บ่ตา หม้อต้มน้ำฮ้อนมีอยู่แม่เฒ่า หม้อต้มน้ำฮ้อนเจ้า
นั่นเด้น่ะ
บ่ได้น้ำฮ้อนกินอันใด อันน้ำฮ้อนฮากไม้อันใด หม้อเต้ากาป้าตัวเพิ่นบ่ได้เป็นกระเพาะกระเพาะเนาะ ต้มน้ำฮ้อนนี่เฮ้ย เออ ดีกระเพาะนี่ นี่ นี่ สั่งมานี่ ถุงละแสนพุ้นนี่
ล็อกไว้แล้วค่ะ บ่มีไผมา
คันบ่มีคนก็ล็อกเลย
ล็อกแล้วก็นอนเลยเนาะ
ก็นอน
ไผ
นี่ก็ลง
ล็อกอันนี้
ตั้งเบิ่งซะก่อน
เฮาสิถ่าเบิ่งเสื้อเราซะก่อน ถ้าเรามาทัน ถ้าเรามาบ่ทัน เฮาจั่งสิเมือพร้อมเอื้อยแคทก็ได้เด้อ เอื้อยแคทมา
ขนาดนั้น